สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไมวันนี้จะเก็บผัก มาเก็บผักเหมือนเดิมเข้าสวนจะมาทำอะไรเนาะ วันนี้จะไปทำยำหัวหมูนะคะยำหัวหมู นี่เอาต้นหอมไปนิดนึง ผักชีไม่มีแล้วอ่ะโอ้ยผักชีขึ้นไม่ทันแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆอากาศเริ่มอากาศเริ่มอุ่นแล้ว อากาศเริ่มอุ่นแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผักก็มาเพียบ คงไม่มีหิมะอีกแล้วไม่มีหนาวอีกแล้วเนาะเพื่อนๆ นี่คาโลนาก็จะออกดอกแล้วนี่ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกโอ้โหสุดยอดเลย จริงๆจะมาเอามามาเอาไอ้นี่นะคะเนี่ยเอาต้นหอม กับผักชี เอาผักไปนิดหน่อย ขุดไปกินเกือบหมดแล้วผักชี เอาจะเอารากโอ้ยขุดแล้ว <laughs> จะเอารากไปทำไมล่ะโอ้ย ขุดแล้วขุดเลย นี่ไงเดี๋ยวเขาเก็บก่อนนะนั่นไงผักชี นี่ไงผักชีโตไม่ทันแล้วนี่ เดี๋ยวขอเก็บใบก่อนเก็บเอาแต่ใบ นี่เห็นไหม ไป เดี๋ยวโตกว่านี้ก็กินไม่ทันแล้วผักชีนะ มาเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยหั่นล้างผักอันนี้ขึ้นช่ายนะขึ้นช่ายไทยเรานี่ <laughs> ใหญ่ ที่เพาะไว้ในกระถางยายถอนมากิน มันเยอะเนาะเออเล็กๆมันไม่โต มันยังไปปลูกไม่ได้ผักล้างเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะหัวหมู <laughs> เดี๋ยวมาหั่นกันเดี๋ยวจะไปยำนะคะยำหัวหมูวันนี้ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วใส่ลงไป หัวหมูหัวหมู ผักลงไป ชีต้นหอมขึ้นช่ายใส่ลงไปปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากมายนะน้ำตาลมะนาวผงนัว น้ำปลา เนาะ ยำ ยำหัวหมู วันก่อนก็ต้มจิ้มก็คือมันก็เหมือนกันอะไรเนาะถ้าเราทำน้ำจิ้มแล้วเราก็มาต้มจิ้มแต่อันนี้เราจะทำเป็นยำ มาเดี๋ยวไปกินกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วยำหัวหมูนะคะ ไปทีนี้ก็จะไปกินกันนะคะ เป็นตาแซ่บเด้อสิบอกให้ไปปะเดี๋ยวมันเย็นก่อน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อ แซ่บๆยั่วๆกันนะคะ อืมมา เอาแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวมันเย็นก่อน <laughs> อากาศดีๆวันนี้ อืม มาเด้อ เจริญอาหารนะเพื่อนๆ บรรยากาศดี บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยวิวก็สวยอืม กล้องมันอยู่ไกลโพดเพื่อนๆกล้องมันอยู่ไกล นั่งเด็ด ผัก ข้างๆนี่แหละขึ้น <laughs> ขึ้นมาเพียบเลยหญ้าตั๊กแตนตอนเนี้ย เออ อะไรจะมีความสุขขนาดนั้นเพื่อน ไม่ได้เอาข้าวมากิน กินแบบนี้ไม่อิ่มหรอกไม่มีข้าว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปกินทีหลังกินคนเดียวข้าว อืม ยำหัวหมูยำหน้ากากหมู กรุบกรุบอร่อย กรุบกรุบเลย ยายว่าอร่อยกว่าหูหมูเอ้ยอร่อยกว่าเอ่อ <coughs> หูหมูหูหมู หูหมูมันไม่ค่อยมีเนื้อ แต่อยู่เมืองนอกยายไม่เคยเห็นมีนะ หัวหมู หัวหมูขายหัวหมูนะ ไม่เคยเห็นเห็นแต่หู อืม ตำแยก็เยอะเยอะ ได้เวลาลุยสวนทำงานแถวๆนี้แล้วแหละเพื่อนๆเกี่ยวหญ้าแถวๆเนี้ย อืม แมลง ปีนี้หญ้าสวย เพราะใส่ปุ๋ย คลิปยาวแค่ไหนอ่ะ อืม กับแกล้มกับแกล้ม ไว้จะไปเก็บผักกุมมากิน ยังไม่ได้ไปเลยเพื่อนๆ ผักกุมเริ่มจะแก่แล้วเนี่ย สะเดาก็เริ่มขึ้นแล้วสะเดา สะเดาฝรั่ง เริ่มมาแล้ว ไม่มีคนพาเข้าป่า อืม เปิดประตูบ้านไว้ลืมปิด เพิ่ง เพิ่งหันไปเจอ กินอย่างนี้แหละยายนะ มาอยู่เป็น สิบกว่าปีแล้วก็จะกินแต่อย่างนี้แหละที่ที่เท่าเท่าที่เห็นนะ อาหารฝรั่งยายไม่กินเนอะพูดมาอยู่นี่ยายกินกี่รอบเองอาหารฝรั่ง กินแบบว่า ถ้าจำเป็นแบบว่าเวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย อืม แต่อยู่บ้านนะไม่เคยกินเด้อ ไปเพื่อน แค่ไหนแล้วโอ้ คลิปยาวแล้วเพื่อนไป บ๊ายบาย